ไปออกมีมีเอาแบบปัดป่านี่ได้แล้วยอดหนึ่งแล้วพี่น้องบอกสี่ไข่พี่น้องใหม่ด้วมันกะมันมีบางขั้นจมตั้มกัสี่พี่น้องใหม่เห็นแหละจะเอาต้นออ่นแข็งนี่ออกโอ้ต้นจนมยอนะจนสีได้นักพี่น้องเนาะนี่ค่ะก็ได้แล้วยอดที่อะไรเนาะที่หาที่หกนี่แหละ ไปดิพอเป็นผี้องคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะอ่ามื้อนี้ก็สิไปไปตัดเนาะไปเอาไวยเนาะเอายอดไวยพี่น้องเพราะว่ามื้อนี้ก็ไปสวนพี่น้องเอ้ยสวนก็มามาเอานี่เนาะมาเคลื่อนมาแย่กินกาแฟเนาะแหนงกาแฟเพราะว่าแหนงกาแฟมันแย่เนาะก็เลยเอากิ่งออกงาออกแล้วก็มาเอาไวอยู่ในสวนเนาะพี่น้องเบิ่งกัน เลสโกไปน้ำกันพี่เนาะเอาวัดวายนี่ก็มีลลุมพี่น้องมีวายแน่มีเสยแน่นี่ก็นี่ก็สวนกาแฟพี่น้องสวนกาแฟสวนโบงฮะก็แยกงแนงมันออกแล้วก็เลีวแล้วก็ไปเอาวายเนาะเพราะว่าหนอดวายนี่มันเสแสร้งไร้เสแสร้งไร้พี่เนาะแดดกมันแดดได้เนี่ เด็เห็นเลยฮะดูดอกนีพี่น้องเนาะยอายแล้วมีล้าหยอดดอกเดี๋ยวในสวนหนึ่งห้เราเบิ้งกะนี่หยอดอลไรพี่น้องเฮ้ยยอดวายเห็นบ่พี่น้องนี่หยอดบนนี้เป็นเนาะลักษณะนี้เป็นยอดวายเกินเนาะ ก็มียอดพุ่นเนาะเติโตนะฮะเนื้อขางสูงกันการจัดเอาไว้มันเป็นยังไงนะพี่น้องก็ตัดเอาแล้วพี่น้องเอ้สีเบืองน้ำกันพี่น้องนี่พี่น้องเอ้ยว่าบนมัมมี่่ะนะเนาะบัมี่คลองต่างกล่องนะวันนี้บริถื้อก็เลยว่าเอากองมาใส่กงแมเอามันก็สีเงี้ยงแลยพี่น้องเนาะว่ามันก็จะในก็สิตกไปจักหน่อ anh em cả thứ bằng ngay chút đấy Và... xem nó đẹp vai phải nó qua vai này nó tầm nó thằng nào tô tầm tầm này cả ngay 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 Nhi, xuống xuống này cả xuống này cả gì này. băng bon này cả xì hóc nó nó anh cả ngay rất cái giàn bắt nấm cả nó sắp tốt nó เงี้ยเป็นเงี้ยครับนี่ตัดมือซีพี่น้องใบออกนี่นี่แล้วก็ตัดไปนี่ได้แล้วยอดหนึ่งแล้วพี่น้องหลังได้หยอดหนึ่งแล้วฮากระปอกแล้วมานี่ปองปองปอ,องมโนเมงยายนี่พี่น้องเลยโอ้ยหคลองเสียบมโนเมงยายนะอืมอืมแล้วก็ปองสี น,นี่คขาง่ายสุดเลยโชคดีสุดเลงมันนี้นะคือมือกอนนี่กับประเทศไทยคือเบิ้งดอกแต่ว่ามันบง่ายอเอาตัวดีดีสี่นอ้องหยัดปักคือบางคนนี่กับปักนะน้ำมันปักเนะาะผู้บ่ะนอื่นเขาเลี้ยงยังไงเขาปลูกบอก่อันนี้กับขั้นเอาอยู่สวนนี่กับสีง่ายๆเดไ๋ยนนปลูกขนาดขนเอาอยู่ป่านี่ยกะ

น้ำเลยโอ้ยเจ็บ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 ระวันบบงนะพี่น้องเด้อกระได้มือใหม่นะนี่ก็ไดหลายหยอดหนึ่งเนาะตัดออกเอาตัวอ่อน on, ในสกินเนาะแซ่บพี่น้องเลยนี่โอ้ใส่เวลาแต่ซีหานาทีเลยตองทีสามทีเติมเสร็จเลยสิบหยดนี่กระไเบิ้อบงอ่ะ ดยต่อไปพี่น้องเอ้ยตัง้งตั้งกลองไปแป๊บหนึ่งก่อนพี่น้องขออนุญาติเออเออสื่อๆสื่อสื่ออะแม่ตกแป๊กระเบนจักรอ,อีกก้อนหนึ่งอยู่นี่ ง่ายขนบอลอยู่ง่ายเยง่ายบอลนี่หนหมดตอบนะมกมีมดมีงุม่ยังย่างอะไรพี่นองมันก็บไ้ง่ายงดอกบอกสิไข่ื้น้องใหม่แตมันก็มันมีบาขั้นจมตั้มกขสน้องใหม่เหนน่ เอาน้ำมันออกซเซาวน้ำมันออกโมฮูยินอื่นก็กระเฮ็ดเดินสีบ่นี่เรียบร้อยงามอิลีเหรอจะเอาต้นออแข้งนี่ออกเรียบร้อย

ยูบัวซาบันควายนี่เอิญมานเนาะเอิญแร่อันนี้ก็มันตุ้ยดีโอ้นี่ความใหญ่เนาะงเพื่อนเราในซ้ำแค้นน้องพี่น้อง,องเห็นในกาะในหน่อยสิจะในกิ่งเงี้ยนาะมันมีหมากเนาะแต่หมากมันเบิดแล้วแต่ว่าสิสิปะเนาะเพราะว่ามันยังสูงยังเงาในสิเอาไว้อ่าเอาไว้เนาะสิเอาไว้อ่ากินนั่นนั่นมัน่ากินเนาะ เชี่ยวเลยเยอะเงาเลยสมาดสีหาเมตรหกหาเมตรเลยสีสสตัดเอาเนาะเอาไม้มาเนาะเพรวกไม้มันยาวๆเลยสามารถแบบมันเป็นเสือกมาพี่น้องมันจะเป็นเครือนะไม้มันเป็นเครือเอาเครือนี่มันมันหันดีแนนดีได้พี่น้องแน่นหน้าดีเลยมันสามารถเฮ็ดแบบเสือกเพียกเสือกยังมัดขั้วมัดขั้วอีก็ได้เนาะจีนสตัดให้เบิ่งอีกพี่น้องเนาะรับบอลนียก็บบมีบอลต่างกลอง โอ oh, ้ต้นชนเมย์นะชนสีแดงนะพี่น้องเนาะนี่ค่ะกระด้เลยหยอดที่ใดเนาะที่หาที่หกนี่น thi, นะ thi, ห thi, หแหละเน,น,นาะมันง่ายเติบเนพี่น้องเนาะแล้วไปใส่กระถุงลายเติบอ,อยู่มันก็ลำบากพี่น้องเอ้ยเนี่ยทางนี้ก็นนี่ต่อได้กาจะเอามอหยอดตัวนี้เนาะ ยอดตัวนี้ต่อไปเราคือน้นองเนาะเดี๋ยวสิตัดเอาแล้วก็สีเมื่อเพราะว่ามันกับเมื่อเนี่ยกระแด่โบ,บราณเนี่ยเอาสมพอดิกินเนาะมันหนาก็มาหม่เนาะเอาจังได้กัขอขอบใจตาผู้ชมที่รับเบิ้งครับชมแล้วพี่น้องเนาะขออยู่ดีมีแห่งเด้อพี่น้องเด้อขอบใจอย่ายได้ความใครอย่าให้มีเพป็นว่าขอให้ลำรวยเงินทองไรมาได้นอนหลับให้ได้เงินมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนหมาสันขอให้ปัง,ปงๆเด้อ Đây cả, cái câu. Nói, Ê, này cả hạt phèn cây cầu bay ơi, nhỏ đi con, Thì bưng nó, hết như bò